ครับนี่กล้วยหนอส่องนะครับ เราไม่ได้ปาดหนอนะ ก็ มันก็จะรกๆหน่อยนะวันนี้เพราะยังไม่ได้จัดการหญ้า ก็อายุประมาณหนึ่งเดือนครับเนี่ย นับตั้งแต่ ตัดต้นแม่ ตัดเขือออกตัดต้นแม่ออก แล้วเราก็ไว้มาเลย ก็อายุหนึ่งเดือนนะครับนี่ ไม่ได้ปาดหนอ เดี๋ยวก็จะตัดหญ้าใส่ปุ๋ยสูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ด เราต้องเล่นเล่นเร่งต้นก่อนตอนนี้ ครับมันก็ จะรกๆนิดนึง ใบแห้งใบ เชื้อราเรายังไม่ได้แต่ง เดี๋ยวฉีดหญ้าเอ้ยเดี๋ยวตัดหญ้าเสร็จก็จะ แต่งใบที่เหลืองที่เป็นโรคออกแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยเราก็จะแต่งออก เราก็จะแต่งออกสุดเลย สุดนี่เลย ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กล้วยหอมทอง เพชรบุรี